สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็ดูน้ำอีกแล้วครับนี่นะ ดูครับข้าวแตกหมดแล้วนะครับ กำลังจะใส่เม็ดเลยนะครับ น้ำก็เยอะนะครับข้าวล้ม เดี๋ยวจะจมน้ำหมดนะครับต้องดูดน้ำออกก่อน อ่ะเนี่ยนะครับแชมก็เอารถมาแล้วครับ จะดูดตรงนี้นะครับ ดูครับ ฝนก็ตกนะครับน้ำก็เยอะนะครับ ข้าวล้มแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะจมน้ำนะครับ นะต้องดูดออกนะครับ เดี๋ยวให้แชมปิดทางน้ำก่อนนะครับนะกันมันไหลย้อน เราจะสูบเนี่ยครับใส่ ท่อระบายนะครับ ท่อระบายหมู่บ้าน มันก็จะไปออกที่อื่นนะครับ แต่ถ้าฝนมามันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยไหลเข้าท่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็ไหลถึงระดับแล้วนะครับ น้ำมันเสมอมันไหลไม่ได้แล้วนะครับมันก็
โอ้ยรุย
ติด น้ำมันเสมอแล้วนะครับมันก็ไม่ไหลนะครับมันไหลน้อยมากนะครับเราต้องดูดออกนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแอ่ง ครับตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ไหลแล้ว โอ้ไหลดีมากเลย บิ๊กจิ๋วไปพักงานแล้วนะครับ บิ๊กจิ๋วท่อน้ำมันรั่วนะครับ ก็เลยเอาสยามมาเปลี่ยนนะครับ น่าจะสองวันนะครับตรงนี้